ลูกเห็บตก ได้ยินปะ อืม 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย ดูนะอยากจะลองกินดู แต่แต่ขนาดนี้มันยังไม่คมเท่าไหร่หรอกเพื่อน บางคนกินกับส้มตำ เด้อลองกินสดให้ดู เอาน้ำพริกออกหน่อย สดสด สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า <laughs> มา action หน่อยเพื่อนๆ action <laughs> action ในดงดอกไม้ <laughs> พอดีเอ่อ ตอนเย็นอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านนะคะเออออกมาเตรียมออกมาเตรียม เตรียมบ้านไว้ให้เขา เนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเอ่อ หก ห้าโมงเย็น นี่จะไปรับจะไปรับลูกสาวจะไปรับสมาชิกใหม่อุ้ยฝนตกทุกวันเลยเพื่อนๆนี่ สวยไหม สวยเนาะ ไปแม่ยาย อุ้ย ไปแม่ยายซักผ้าอยู่เดี๋ยวจะไปตากผ้า เดี๋ยวจะพาไปนะไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่าเพื่อนๆเพราะว่า เออคนมันคนมันเยอะนะไม่รู้ว่าปีนี้คนเยอะคิดว่าไม่เยอะหรอกตอนนี้เพราะว่า เออ เออ ช่วงนี้มันหนาวอยู่ยังไม่ค่อยมีคนสั่งเยอะ เดือนหน้าเดือนหน้าเออยายสั่งไก่พันเดือนหน้าเนาะ แวะมาเมื่อกี้ไปเตรียมไอ้นั่นไว้ให้ อาหารไว้ให้เขาไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก รีบทำฝนมันตกเพื่อนๆนี่ลมแรงฝนตก ยายก็รีบทำไปซักผ้าในบ้านตากผ้า สวยไหมเพื่อนๆอุ้ยสวยเนาะ รีบถ่ายเดี๋ยวมันก็ร่วงหมดให้เริ่มร่วงแล้วเพื่อนๆนี่อากาศร้อนมาร่วงหมด นี่อันนี้ยายซักเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ อันนี้ซักวันนี้จะตาก พึ่งไม่มีแดดก็บางคนเขาเห็นไหมเครื่องปั่น แห้งอ่ะ ยายไม่เคยใช้เลยใช้ไม่รู้ สองรอบสามรอบมั้งตั้งแต่มาอืมนี่ ตากในบ้านแบบนี้เลย เสื้อผ้าตั้งแต่มานะนี่ รอออกไกลเพื่อนๆฝนตก ลูกเห็บตก ได้ยินปะ อืม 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย อู้ โอ้
Das soll, soll nicht teurer werden, nicht?
ดู อยู่ในบ้านตั้งนานไม่ตก ดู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 ลูกเห็บ นี่นะคะเพื่อนๆรับมาแล้ว
Weiß ich jetzt.
ลูกสาวยายจะบอกว่า โอ้โห ปีนี้ อะไรอะไรขึ้นราคามากเลย ปีที่แล้วยายซื้อตัวละ สิบ ยูโร สิบ ยูโรก็ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาท ปีนี้มาตัวละ สิบสาม สามสิบ เซน เกือบห้าร้อย เกือบห้าร้อยบาท สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบอะเพื่อนๆ โอ้โห แพงสุดยอดเลย เนาะ ข้าวของแพงขึ้นราคา
Da hast du Eier,
Siehst du พระ
müsst du auch reinlegen. Dass sie wissen, die Eier nicht irgendwo hinlegen.
อืม Ja, morgen morgen heute nicht.
Ja.
Diese kleine. Diese groß, diese groß.
Ja.
Siehst du, du hast gesagt,
Ja, werden schon. Hä?
hier, schau mal, not, not weg. Du hast gesagt, äh,
Was nicht weg?
du hast gesagt, Hühner, Hühner, nicht dasselbe. Hier, trau, hier, kann ich greifen.
Mhm.
มาเพื่อนๆ เช้าวันใหม่ อากาศสดใส <laughs> อากาศสดใส ไม่สดใสหรอกอากาศนะ จะมาหาหญ้าไป ให้ลูกสาวนะคะ เออ จะไปดูกันอยู่ดีมีแฮงหรือเปล่าเนาะ เห็นดอกไม้สวยๆก็ไม่พลาด แวะอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ดอกไม้ สวยเนาะ สวยจริงๆ ดูอากาศ ดูอากาศ โอ้ย ไม่อยากจะเอาเนี่ย เขาชอบกินนะเนี่ย ไอ้ ไอ้ผักลืมผัว เดี๋ยวไปค่อยไปดึงเอาในสวน ในสวน ในสวนผักมีเยอะนี่ ผักลืมผัว ดอกไม้ในกระถางนี่ตายหมดเลย หน้าร้อนไม่ได้รดต้น ไม่ได้รดเนาะ หน้าร้อนไม่ได้รดน้ำนี่ ยายไม่ชอบปลูกเหมือนกันเลย ถ้าปลูกก็ต้องคอยรดน้ำเนาะเพื่อนๆ ปลูกในกระถาง ปลูกในดินก็ หนูกิน เอาแถวนี้ ลืมเอาเกี่ยวมา เอาอันนี้ไปก่อน ลืมเอาเกี่ยวเกี่ยวหญ้ามา เอาอันนี้ไปก่อน ผักชีสวยนะ เขาอยู่ระหว่างหญ้า หญ้าช่วย ช่วยปกคลุมไม่ให้เขาหนาว เอ้ย ผักลืมผัว เอ้ย หนาว อากาศเอ้ย อากาศ ใส่ถุงมือมาอันเดียว ใส่สองอันก็ปิดกล้องไม่ได้ เออ ลืมเล่าให้ฟัง เมื่อวานไปเอา เห็นไหม ไม่มีอะไรแน่นอนเลย เออ หน่อไม้ฝรั่งยายน่ะ ที่ยายเอาไปส่งให้เขาคนที่ขายของในตลาดนะ เนี่ย คนที่เขาขายไก่นี่แหละ ที่เขาเอาหน่อไม้ยาย หน่อไม้ฝรั่ง เอาไปขายต่อ เมื่อวาน เจอกัน เขาบอกเขาไม่ได้ขายตลาดแล้วนะ เขาบอกเงี้ย ไม่รู้ว่าเลิกขายถาวรหรือเปล่า หรือว่าเลิกขายแต่ตอนนี้ เขาท้องได้เจ็ดเดือน เขาท้องได้เจ็ดเดือนน่ะ เพื่อนๆ เออ เขาก็เลยบอกเขาไม่ไหว เขาก็เลยไม่ไปขายตลาด เออ ทีนี้นะ <laughs> ยายจะขายหน่อไม้ฝรั่งให้ใครอ่ะ ดีแล้วนะที่ไม่ปลูกเพิ่ม ถ้าปลูกเพิ่มซวยเลย เออเขาบอกเขา แต่ว่าเขาบอกว่า เออ เขาก็จะซื้อกินอยู่ เขาบอกถ้ามีบอกเขาด้วยนะ เขาจะซื้อ เขาจะซื้อกินนะ แต่ว่าซื้อกินเขาจะซื้อเท่าไหร่ล่ะ คนในหมู่บ้านก็ซื้อกินกันแหละเนาะ เอาผักปลอดสาร ผักปลอดสาร เอาเด็ดยากแท้ อย่าเด็ดอันแก่ๆไปให้ เด็ดมือเดียวนะเพื่อนๆ ไป ไม่ลงมาเลย หนาวมั้ง <laughs> ลงมาติล่ะนี่ เอาไข่มาใส่ไว้ ไข่สีขาว คนถามว่าไข่เป็ดหรือไข่ไก่ ไข่ไก่นะคะ เอ่อ อยู่นี่ เอ่อ ไก่ตัวขาว ไข่สีขาวก็ไข่สีขาว ไก่สีนี้ก็ไข่สีนี้นะคะ เพื่อนๆทำอะไรไม่ได้เลย ลมแรง อุ้ย หนาว เนี่ย ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย เดือนนี้ โอ้ย ทั้งเดือนเลย เพื่อนๆ อุตส่าห์ว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นมันดีๆอยู่ ไม่ค่อยมีลม อยากจะว่าจะใส่ปุ๋ย พวกนี้นี่จะตัด จะตัดกิ่งแบบที่มันตายๆออก แบบนั้นนะเนาะ ราสเบอร์รี่ จะใส่ปุ๋ย เตรียมมาอย่างดี ฝนตก โอ้ย ไม่ได้เลย นี่นี่นี่เตรียมตัดต้น นี่ ต้นแก่ๆ แล้วจะเอาปุ๋ยมาหว่านหน่อย เห็นไหม ฝนตก เฮ้ย ไม่ได้หรอก ไป เข้าบ้าน หาทำอะไรในบ้านทำกับข้าวทำอะไรเนี่ยมันก็สิบโมงกว่าแล้ว ว่าจะทำสักพักสักชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยรื้อๆแถวนี้นี่ จะถอนหญ้า ถอนหญ้าตอนนี้ก็ไม่มัน มันแบบว่าดินมันไม่ร่วนนะ ถ้าดินร่วนๆนะ เราขุด ขุดแสะแสะออก แสะแสะตรงนี้ออกแล้วดึงมามันก็ มันก็ เขาเรียกว่าอะไร สู้ๆสู้ๆ เคาะเคาะเคาะ ดินมันก็หลุดนะ แต่อันนี้เคาะเคาะมาดินมันแบบติดมันเหนียวนะ มันไม่สนุก นี่ดูมันขึ้นมาใหม่เพียบเลยนี่ ขึ้นมาจนนี่แถวนี้นี่ ดูมัน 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 ดูมันนี่ แต่ทางนี้มันไม่ค่อยเนี่ย มันไม่ค่อยให้มาเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเป็นหญ้านู่น มันไปทางนู่น มันเลื้อยไปทางสวนผักยายไปทางนู้นเยอะแยะเลย เนาะ ได้เข็นรถกลับบ้านเหมือนเดิม <laughs> เข็นรถกลับบ้านเหมือนเดิม มันหนาวด้วยแล้วเพื่อนๆ นะคะ อาหารของพี่หมื่น อันนี้คือกระดูก เนื้อกระดูกแกะที่ยายเอามา เอ่อ เลาะออกเนื้อออกแล้วก็เอามาต้มเนาะ ยายก็เลยต้มเป็นซุปให้พี่หมื่น แล้วก็จะต้มมันฝรั่ง แล้วก็จะทำเนื้อแกะสเต็กให้ ส่วนยายนี่จะกินส้มผักฟันสิงโตกับปลาร้าบอง กินง่ายๆเนาะค่ะ กับข้าวแฟนยายเสร็จแล้ว เนื้อแกะสเต็ก มันฝรั่งต้ม ต้มซุปถั่ว นี่น้ำเชอรี่ เนาะ ยายต้มไข่หน่อยนึง ยายจะกินกับน้ำพริก สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆมา กินแค่นี้แหละยาย <laughs> อากาศหนาวๆว้าย นี่ รอบที่สองของปีนี้นะคะ ติดใจ ส้มผักฝันสิงโต ปลาร้า <laughs> ปลาร้า จะหมดแล้วปลาร้า อร่อยอ่ะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆ อืม ยายเอาสดมา จะลองกินดู ยายไม่เคยกินสดนะ บางคนเขากินสด ฝรั่งกินสด ฝรั่งส่วนมากกินสดไม่กินแบบเนี้ย แต่เขาใช้ผสมใช้รวมนะ คอยดูนะ ยายจะลองกินดู แต่แต่ขนาดนี้มันยังไม่คมเท่าไหร่หรอกเพื่อน บางคนกินกับส้มตำ เด้อ ลองกินสดให้ดู มันจะเป็นยังไง เอาน้ำพริกออกหน่อย สดๆ มันกรอบคล้ายผักอะไรอ่ะเพื่อนๆ มันกรอบคล้ายๆพวกผักแว่นผักอะไรนะ มันกรอบ กลิ่นกรอบ แต่ว่ามันออกขมนิดนึง ไม่ขมมากหรอก ไม่ขมเท่าสะเดา ไม่ขมเท่ามะระหรอก มันกรอบๆคล้ายๆผักแว่นอ่ะ อืม ก็ได้อยู่นะ เนี่ยตรงนี้มันกรอบๆ มันตรงนี้มันจะอร่อยเนาะ เออ ได้ทั้งสดได้ทั้ง ประโยชน์เยอะแยะ อืม อืม ช่วงนี้มันกำลังอร่อยกินไปเถอะ ส่วนส้มผักนี่ไม่มีความขมเลยนะ เราบีบออกหมดแล้ว ปะแค่นี้แล้วเพื่อนๆอยากขอกินข้าวก่อนเด้อ สดก็อร่อย คนละแบบ ดองก็คั้นส้มผักก็อร่อยคนละแบบ เอ่อต้มลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยคนละแบบ มันจะไม่เหนียวมันจะนุ่มนะเพื่อนๆมันจะนุ่มเหมือนแกงขี้เหล็ก เออว่าจะแกงไม่ได้แกงสักที ส่วนอันนี้มันจะ อันนี้มันก็ยังว่าอะไรนะส้มผักนะ พอเราบีบบีบบีบไปแล้วมันก็เหมือนกับ มันเหี่ยวนะผักมันเหี่ยว มันก็ต้องเคี้ยวหน่อยเนาะแต่ว่า ตรงนี้มันกรอบอร่อยตรงหัวมันนะ ตรงหัวมันกรุบกรุบอร่อย ดอกมันก็อร่อย อืมไป เดี๋ยวไปดู <laughs> ไปดูไก่อีกทีหนึ่งฝนก็ตกอีกเออ คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ กินต่อ